นี่นะครับน้องๆเซตปีกนกนะครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเว็บสุ่มเพชร Freefire นะครับร้าน ไอ ดี เอฟ เอฟ Shop นะครับสุ่มรหัสไม่เกลือนะครับสุ่มโค้ดรหัสแล้วก็สุ่มเพชรแบบไม่เกลือนะครับร้านนี้พี่แนะนำเลยนะครับเมื่อสมัครเสร็จแล้วก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ก็โอเคครับก่อนที่เราจะสุ่มนะครับเราก็ไปเติมเครดิตเข้า ไอ ดี ก่อนนะครับก็ไปที่นี่เลยนะครับเติมเงินนะครับก็น้องๆสามารถชำระเงินผ่านทาง KBank ไม่ก็ True Wallet ไม่ก็ True Wallet ของขวัญได้เลยนะครับในนั้นก็จะสอนให้น้องอย่างละเอียดเลยนะครับรับรองว่าเข้าใจได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็โอเคครับนี่นะครับเครดิตเข้ามาแล้วนะครับหกร้อยเครดิตนะครับเมื่อกี้เติมไปหกร้อยเครดิตก็เข้ามาหกร้อยเครดิตแล้วนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันดูนะครับว่าเว็บนี้จะเกลือหรือเปล่านะครับก็ครั้งแรกนะครับ ก็เกลือนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับก็สำหรับการสุ่มในเว็บนะครับก็แล้วแต่ดวงของน้องๆนะครับถ้าน้องๆดวงดีนะครับก็อาจจะได้ในส่วนของแจ็คพอตรางวัลใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่ดวงนะครับก็เดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าเราจะเกลือหรือเปล่านะครับในเว็บนี้นะครับ โอเค โอเคครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนดูนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนดูนะครับว่ามันมีเยอะแยะเลยนะครับสุ่มรหัสแบบไม่มีเกลือก็มีนะครับนี่นะครับสุ่มเพชรไม่มีเกลือก็มีนะครับ นี่นะครับกดไปดูนะครับก็ครั้งนี้ครั้งละห้าสิบเครดิตนะครับน้องๆก็ถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่ายังไงเราก็ได้ในส่วนของของรางวัลนะครับนี่
Okay.
นี่นะครับครั้งแรกเราได้หกสิบแปดเพชรนะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับ ครั้งต่อไปเลยนะครับ ก็ห้าสิบเครดิตนะครับนี่นะครับก็จะเข้ามาแล้วนะครับนี่นะครับรหัสของ True Wallet นะครับก็สุ่มแบบนี้นะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับถ้าเราได้ของรางวัลใหญ่นะครับก็เดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูเรื่อยๆนะเฮ้ยตก เอ เค มังกรนะครับยินดีด้วยได้รับ ไอ ดี เอ เค มังกรนี่นะครับได้รับในส่วนของ ไอ ดี เอ เค มังกรนะครับน้องๆเฮ้ยเกินเว็บนี้เดี๋ยวเราลองไปดูข้างล่างนะครับ นี่นะครับประวัตินะครับ อันนี้จะเป็นเพชรที่เราได้เมื่อกี้นะครับ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของ เอ เค มังกรนะครับน้องๆกรุณาติดต่อเพจเพื่อรับนี่นะครับกดไปติดต่อเพจเลยนะครับ เฮ้ยสุดว่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพจด้วยนะครับน้องๆโอเคพี่ก็ทักไปแล้วนะครับ นี่นะครับตอบไวมากเลยครับตรวจสอบเรียบร้อยยินดีด้วยค่ะคุณได้รับนี่นะครับเฮ้ยได้จริงเนี่ยหมดประมาณสามร้อยเครดิตนะครับน้องๆฮันแน่นี่นะครับ เอ เค มังกรเวลเจ็ดนะครับ เฮ้ย โคตรเฟี้ยวครับน้องๆสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SQ five Channel กันอีกเช่นเคยนะครับน้องๆก็วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire ก็ก่อนดูวิดีโอนะครับพี่ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe นะครับเพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับให้พี่ทำวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับน้องๆ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอส คิว ไฟว์ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับฝากน้องๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับกด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในส่วนของกิจกรรมแจกเพชรในช่องพี่นะครับก็ในส่วนของกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาในวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเซตปีกนกทั้งหมดเลยนะครับทั้ง ice wall ทั้งชุดแล้วก็ในส่วนของเซตกระเป๋าปีกนกนะครับจะอัปเดตเข้ามาในทางเซิร์ฟไทยเร็วๆนี้นะครับก็ฝากน้องๆนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับถ้าอยากรู้ข่าวสารข้อมูลก่อนใครนะครับเราไปดูในส่วนของรายละเอียดของเนื้อหากิจกรรมกันเลยนะครับ ก็เราข้ามไปดูในส่วนของชุดผู้ชายกันนะครับชุดปีกนกผู้ชายมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับมีในส่วนของเสื้อปีกนกนะครับรองเท้าปีกนกหมวกปีกนกแล้วก็ในส่วนของกางเกงปีกนกนะครับน้องๆก็ในส่วนของ highlight เด็ดในชุดนี้ก็เป็นกางเกงนะครับก็กางเกงปีกนกนะครับมีผู้เล่นหลายคนนะครับชอบใส่เอาไปใส่ทำ highlight เอาไปใส่จีบสาวอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ match กับชุดอื่นๆได้อีกเยอะเลยนะครับน้องๆก็เราข้ามไปดูในส่วนของเซตปีกนกของผู้หญิงกันบ้างนะครับก็มีทั้งหมดสี่ชิ้นเหมือนเซตปีกนกผู้ชายนะครับหมวกเสื้อรองเท้าแล้วก็กางเกงปีกนกนะครับก็ในส่วนของชุดเซตผู้หญิงนะครับในส่วนของกางเกงปีกนกนะครับมันไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่นะครับส่วนมากผู้หญิงไม่ค่อยได้ใส่กางเกงปีกนกนะครับก็มีทั้งหมดสี่ชิ้นอันนี้เลยนะครับก็น้องๆคนไหนที่อยากได้ในส่วนของเซตปีกนกนะครับก็ห้ามพลาดในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับเราก็ข้ามไปดูในส่วนของวิธีการเล่นในกิจกรรมนี้กันเลยนะครับก็ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับก็จะเล่นแบบนี้เลยนะครับที่เคยอัปเดตเข้ามานะครับเป็นในส่วนของตู้เซฟ Freefire นะครับน้องๆเราก็ดูในส่วนของของรางวัลกันในเกมนะครับของรางวัลในเกมก็มีในส่วนของเพชรเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับชุดผู้ชายนะครับชุดปีกนกแล้วก็ ice wall ปีกนกนะครับแล้วก็ในส่วนของกระเป๋านะครับกระเป๋าปีกนกทั้งสีขาวแล้วก็สีดำเลยนะครับ ก็ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับมีวิธีการเล่นแบบนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตู้เซฟ Freefire นะครับน้องๆก็ต้องหมุนนะครับหมุนให้ทั้งสามภาพนะครับมันเหมือนกันแบบนี้นะครับถึงจะได้ในส่วนของของรางวัลนะครับ ก็หนึ่งครั้งนะครับในราคายี่สิบ diamond นะครับแล้วก็สิบครั้งนะครับจะลดราคานะครับจะเป็นประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ diamond นะครับจะลดราคาประมาณนี้นะครับก็สิ่งที่ยากที่สุดก็คือหมุนยังไงก็ได้ให้ให้ทั้งสามรูปภาพเหมือนกันนะครับ ก็ในทาง จี เอ็ม บอกว่ากิจกรรมนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าเมื่ออัปเดตเข้ามาประมาณ สิบโมงของวันพรุ่งนี้นะครับจะยากหรือว่าง่ายนะครับก็พี่ในส่วนตัวมีประมาณ สองพัน กว่าเพชรนะครับไม่รู้ว่าจะได้ในส่วนของกิจกรรมนี้หรือเปล่านะครับก็มีในส่วนของรางวัลแจ็คพอตด้วยนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับน้องๆคนไหนที่อยากได้ในส่วนของเพชรนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดปีกนกนะครับก็อย่าลืมมาสุ่มในกิจกรรมนี้กันนะครับ ก็ไปดูในส่วนของกิจกรรมที่เคยอัปเดตเข้ามาในปีที่แล้วนะครับมาดูว่ามันออกยากหรือง่ายนะครับนี่นะครับก็ต้องหมุนให้ตรงกันทั้งหมดสามช่องนะครับถึงจะได้ในส่วนของของรางวัลนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็นี้ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมนะครับ ก็สะสมครบ ห้า โทเค็นนะครับ แล้วก็นี่นะครับโทเค็นนะครับ ก็ในส่วนของรางวัลย่อยนะครับ ถ้าวิดพื้นแล้วก็ไอซ์วอลนะครับ แล้วก็น้องชิบะนะครับ skin นะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับ นี่นะครับหมัดโคตรเท่นะครับ เค โอ ไน นะครับ เค โอ First นะครับ ก็จะเป็นหมัดม่วงนะครับ หรือว่าหมัดสายฟ้านั่นเองนะครับ ก็ หนึ่ง ครั้ง ยี่สิบห้า diamond นะครับ แล้วก็ สิบ ครั้งในราคา หนึ่งร้อย diamond นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะสรุปให้นะครับ สี่พันหกร้อยห้าสิบสาม เพชรนะครับ สี่พันหกร้อยห้าสิบสาม นะครับ ว่าสุ่มแล้วก็จะหมดเท่าไหร่นะครับ ก็ในส่วนของรางวัลนะครับ ย่อยได้ด้วยนะครับน้องๆก็อย่าลืมเอาไปย่อยกันก่อนนะครับนี่นะครับ ก็อันสุดท้ายนะครับ ออกค่อนข้างยากนะครับ ได้ได้มาแล้วนะครับ อันสุดท้ายได้มาแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับ ก็หมดไปทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อย diamond นะครับ ก็เหลือประมาณ สองพันเจ็ดร้อย diamond ครับ อันนี้มัน bug นะครับน้องๆ สามพันห้าร้อย นี่น่าจะ bug นะครับ พี่ก็หมดไปประมาณอ่า นั่นนั่นนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย diamond นะครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย diamond นะครับ ก็นี่นะครับหมัด เค โอ First นะครับนี่นะครับหมัดม่วงล่วงได้นะครับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับก็ หนึ่งพันเก้าร้อย diamond นะครับพี่หมดไป หนึ่งพันเก้าร้อย diamond นะครับ
I am the law.
ครับก็ฝากน้องๆนะครับหากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญกด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆแบบนี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับวันนี้พี่จะมาสอนวิธีหาเงินจากแอปนี้นะครับ Texas Poker Royale นะครับก่อนอื่นก็ไปโหลดเกมมาก่อนนะครับก็เมื่อโหลดเกมเสร็จแล้วนะครับน้องๆก็เข้าไปที่เกมนะครับ แล้วก็กดไปที่นี่นะครับรหัสเชิญเพื่อนนะครับก็ใส่โค้ดที่พี่ให้อันนี้ไปนะครับก็จะได้ประมาณ หนึ่งแสน ชิปนะครับก็มีภารกิจให้เราทำเยอะแยะนะครับเพื่อรับชิปฟรีนะครับน้องๆก็น้องๆสามารถรับในส่วนของชิปฟรีแล้วก็เอาไปแลกในส่วนของบัตร True Money ได้นะครับก็กดไปที่นี่นะครับร้านแลกของรางวัลนะครับ นี่แล้วก็เลื่อนมานะครับก็จะมีในส่วนของบัตร True Money ให้น้องๆแลกนะครับก็นี่นะครับ เจ็ดแสน ชิปหรือว่า เจ็ดแสน โกนะครับก็แลกในส่วนของบัตร True Money ได้ห้าสิบบาทนะครับน้องๆก็อย่าลืมใส่โค้ดนี้เพื่อรับชิปฟรีกันนะครับ